ยังคงได้กระแสตอบรับและความไว้วางใจจากผู้ป่วยที่เข้ารับการบริการจำนวนมากสำหรับ BBL Wellness Center ศูนย์รักษาข้อเข่าเสื่อมโดยไม่ต้องผ่าตัด ด้วยนวัตกรรมสุดล้ำนำเข้าจากต่างประเทศ BRT Program ที่ให้การรักษาแบบตรงจุดเห็นผลทันที ดูแลโดยแพทย์ออร์โธปิดิก และนักกายภาพมากประสบการณ์ ที่พร้อมดูแลทุกท่านเหมือนคนในครอบครัว ภายใต้การบริหารโดยคุณชยาภัสร์ที่ล่าสุดขอตอกย้ำอีกก้าวของความสำเร็จ ด้วยการคว้ารางวัลอีกหนึ่งรางวัลใหญ่แห่งปี Siam International Awards 2024 ไปเมื่อวันที่ 26 ตุลาคมที่ผ่านมา และสำหรับผู้ที่สนใจสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Facebook BBL Wellness Center
ชยาพัฒน์ กอคูณศิลวงศ์นะคะ เป็น CEO ของ BBL Wellness Center ค่ะ
เควินลีครับ
ก็วันนี้ก็รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติอย่างมากนะคะ ที่ได้รับรางวัลธุรกิจดีเด่นในครั้งนี้ด้วยค่ะ คือธุรกิจที่เราทำอยู่นะตอนนี้นะคะ ก็คือเป็นศูนย์สุขภาพ ครบวงจรเลยค่ะ แต่ว่าจะมุ่งเน้นไปในเรื่องของรักษาข้อเข่าเสื่อมค่ะ ซึ่งเป็น นำเข้าจากเทคโนโลยี จากต่างประเทศค่ะ ของเรานะคะจะรักษาโดยคุณหมอเฉพาะทางค่ะ แล้วก็ มีนักกายภาพบำบัดนะคะ ที่ดูแลควบคู่กันกับคุณหมอนะคะ แล้วก็จะออกแบบแผนการรักษาเป็นเคส by เคสค่ะ ปกติอะค่ะ ถ้าคนไข้เข้ามาค่ะ คุณหมอจะเป็นคนวางแผนการ แล้วก็ตรวจประเมินตั้งแต่เริ่มแรกเลยค่ะ เพราะว่าแต่ละคนนะคะรักษาจะไม่เหมือนกัน เพราะว่าอาการของแต่ละท่านจะเป็นมากน้อยแตกต่างกันค่ะ ก็เลยจะถูกออกแบบโดยไม่เหมือนกันค่ะ ตอนนี้ก็ถือว่าผลลัพธ์ค่อนข้างเกินเป้าหมายที่ตั้งไว้ค่ะ แล้วก็ถือว่าคนไข้ก็ตอบรับได้โอเคมากค่ะ แล้วก็มีการที่สำคัญเลยนะคะ นอกจากคนไข้หายแล้วยังมีการแนะนำต่อโดยที่เราไม่ได้บอกคนไข้ค่ะ คนไข้เหมือนคนไข้พูดต่อๆกันไปเองค่ะ ตอนนี้ก็มีแอบมองไว้ค่ะ พอดีว่าจะมีคนไข้ในกลุ่มทางในเมืองด้วย เพราะว่าตอนนี้เราทำอยู่โซนแถวพระราม 5ค่ะ ก็จะมีบางกลุ่มที่มาจากในเมืองอะไรเงี้ย คนไข้รู้สึกว่าไม่สะดวกในการเดินทางหรือว่าหลาย ๆ ที่อย่างเงี้ยค่ะ ก็มีแอบวางแผนไว้อยู่ค่ะ ขอฝากสำหรับคนที่รู้สึกว่ามีปัญหาไม่ว่าจะเป็นสุขภาพหรือว่าข้อเข่าอะค่ะ เพียงแค่รู้สึกว่ามีปัญหานิดหน่อยหรือว่าเริ่มต้นนะคะ อย่านิ่งนอนใจ เพราะว่าการที่แก้ปัญหาเร็วโดยเร็วที่สุดอะค่ะ มันก็จะเป็นอะไรที่มันค่อนข้างง่าย ส่วนว่าในกรณีที่ เอาไว้นานหรือว่าเราเป็นในระยะที่นานๆมากการแก้ปัญหาก็จะยากตามไปด้วยค่ะ อันที่จริงการรักษามันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด ช่องทางการติดต่อก็คือทางเพจเลยค่ะ เพจ BBL Wellness Center เลยค่ะ